อ่าใช่ ปีนี้เรื่องแรกเลย ทีแรกว่าจะไม่รับ
อืม
เพราะว่างานยุ่งมากทั้งเปิดร้านชาบู แล้วตอนนี้มีชาบูเป็นต่อเอ็กซ์เพรสที่แบบมันง่าย
ครับ
เรากะว่าจะเปิดหนึ่งร้อยสาขาภายในสามเดือนแรกอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ใช่ แล้วก็มันก็เป็น plan แล้วก็เราก็ทำเอาไว้แล้ว
ครับ
และกำลังทำอยู่
อืม
ก็เลยคิดว่าเอาเรื่องหนึ่งก็พอ เห็นบอกเป็น
ครับ
one cut ถ่ายวันเดียวแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จอะไรเงี้ยครับ
อืม
จะมาลุยชาบูนี่จะไม่รับงานในวงการเลยหรือเปล่า
รับครับก็ถ้าเกิดใครที่ยังเมตตาสงสารอยู่ ก็ยังรับอยู่ เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าอาชีพนักแสดงมันก็ไม่แน่นอน
ครับ
แล้วอย่างเราเนี่ยเราไม่ใช่พระเอก ที่เราจะต้องเวลาเราไม่มีงานหรือว่าปิดกล้องละครไป พวกพระเอกหรือว่าคนที่เขาหล่อๆเนี่ยเขายังไปเดินแบบได้ไปรับงานอีเวนต์พิธีกรนู่นนี่นั่นได้ แต่เราล่ะครับ เอาไปวางคู่กับหมาเขายังซื้อหมาเลย เราก็เลยคิดว่าเออเราน่าจะมีอะไรที่ทำที่ที่มันสร้างสรรค์แล้วก็ทำเป็นอาชีพที่มั่นคงได้อะไรเงี้ย
แต่นี้มันโตเร็วไปไหมคะพี่หนึ่งร้อยสาขากับแบบ
หนึ่ง
สามเดือนอืม
สามเดือน
หนึ่งร้อยสาขาโตเร็วไปไหมเร็วเร็วมาก เพราะหลักการของเราคือเราทำแบบจริงจัง
อืม
จริงใจและมีวิธีการมีอ่าเขาเรียกว่ามีเชิงปฏิบัติการเรื่องธุรกิจอย่างที่มันชัดเจน ทีแรกเราทำเป็นอันนี้คือสาขาที่เป็น Express นะฮะเป็นสาขาที่เราเปิดรับหุ้นด้วยใครที่สนใจอยากจะทำกับเราเราก็มีรายละเอียดให้ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงคุณไม่ต้องใช้เงินก้อนแบบเป็นล้านอะไรเงี้ยแค่เงินแค่หลักแสนแค่
อืม
อ่ะแค่หลักแสนแสนเดียวก็ได้ คุณก็ได้ติดหุ้นไว้กับเราแล้ว
อืม
เพราะสาขาใหญ่ที่ผมทำเอาไว้อะ ภายในสองปี ทำไปสี่สิบ สี่สิบหกสาขา
อืม
อันนี้ที่เปิดแล้วที่กำลังจะเปิดอีกห้านะฮะตอนนี้ลงไปทางใต้อยู่ช่วงนี้ลงใต้
ตอนนี้ทั่วประเทศคร่าวๆกี่สาขา
ตอนนี้ทั่วประเทศคร่าวๆสี่สิบหกสาขาครับ
ที่เป็นสาขาใหญ่
ที่เป็นสาขาใหญ่
แล้วเดี๋ยวจะมี Express ภายในสามเดือนนี้ตั้งเป้าร้อยสาขา
Express ภายในสามเดือนเนี่ยหนึ่งร้อยสาขา
ร้อยสาขานี้ทั่วกรุงเทพ
เพราะเมื่อคืนนี้เราก็เริ่มเปิดให้คนจองแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้เชิญพี่ๆเพราะว่า เรายัง ลองทดลองดูอยู่ว่ามีใครสนใจไหมปรากฏว่าเมื่อคืนเนี่ยภายในสองชั่วโมงก็มีคนมาจองประมาณตอนเนี้ยสิบห้าสาขา
อืม
สิบห้าสาขาภายในวันเดียวนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็น่าจะมีเข้ามาอีกแล้วก็วันต่อๆไปด้วยอะไรเงี้ยส่วนใครที่อยากสนใจถ้าเกิดเป็น เป็นพี่ๆที่อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองอยากจะรู้สึกว่าคือผมคิดว่าต่อให้คุณจบปริญญาเอกก็แล้วแต่คุณเงินเดือนเท่าไหร่ก็แล้วแต่สักวันหนึ่งคุณก็ต้องอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองซึ่งคนที่ประสบความสำเร็จผมมองง่ายๆคือ เวลาที่คุณป่วยคุณไปเที่ยวคุณกินข้าวคุณหลับคุณไหลคุณขี้เกียจตื่น ในช่วงนั้นเงินมันจะเข้าบัญชีของคุณมาเรื่อยๆ คุณไม่ต้องเดินออกไปหามัน
แล้วพี่อู๊ดมุ่งมั่นไปทำแบบเอาจริงกับธุรกิจเต็มตัวแล้ว
ครับผมแลกด้วยชีวิต
อืม
แลกด้วยการเลิกดื่มเลิกอะไรทุกอย่างเพราะว่าถ้าเราดื่มสมมติว่าผมนัดเช้ากองนัดเช้า เราต้องตื่นนัดแปดโมงเนี่ยหกโมงผมต้องตื่น ถ้ามันไกลผมต้องตื่นตีห้าเพื่อจะไปถึงกองบวกลบผมไม่เกินครึ่งชั่วโมง แต่ส่วนมากผมจะไปก่อนเวลา แล้วเราคิดว่าพอเราเลิกกันเลิกตีหนึ่งเที่ยงคืนตีสองตีสามการเดินทางอีก ถ้าเรา เราเรายังดื่มอยู่เหมือนเดิมที่ลันลาเลย เมื่อก่อนที่ดื่มแบบโอ้ คุณเจอผมตรงนี้ใช่ไหมวันนี้บวงสรวงเนี่ย อีกหกวันมาดู ยังนั่งดื่มอยู่ที่เดิม อะไรเงี้ยฮะซึ่งมัน
มันเริ่มอิ่มอิ่มตัวงานในวงการ
ถามว่าอิ่มไหม ผมว่ามันเป็นชีวิตของผมมากกว่า แล้วเราเป็นคนชอบคุยชอบสนุก ผมเป็นคนตลกนะ แล้วมีเพื่อนๆน้องๆที่เป็นนักแสดงแบบ ทั้งเป็นทั้งพระเอกนางเอก นักแสดงสมทบนู่นนี่นั่น รุ่นใหญ่รุ่นพี่ คือได้คุยแล้วเขาบอกเฮ้ยเขามีความสุขอยู่กับมึงนี่กูมีความสุขแล้วอู๊ดนะ อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วเราก็เลยเออ เราก็เลยแบบว่าอยากจะคุยนะเราอยากจะคุยกับทุกคนเลย
ก็คือทำชาบูก็ทำแต่ว่างานในวงการก็ไม่ทิ้งแน่นอน
งานก็ไม่ทิ้ง
เราก็ไม่ทิ้งแต่การรับงานซ้อนเนี่ยผมเคยโดนมาแล้วทีหนึ่งผมไม่บอกว่าเป็นใครดีกว่า <laughs> เขาชี้หน้าผมเลยนะเมื่อเร็วๆนี้แหละ
ก็เลย
ถ้ามึงทำกับกูอย่างนี้นะมึงอย่าอยู่ในวงการอีกเลยคือ
เออ
มันงานมันเยอะจัดอ่ะ มันยุ่งมากแบบ ผมก็ไม่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยตัวเราเองมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอวะคือจริงๆแล้วตลกคุณ ผมความหมายของผมนะคำว่าเป็นตลกเนี่ย คุณหาที่ไหนก็ได้ ที่เขาตลกมันเยอะมากเลย ผมก็เลยคิดว่าเออถ้าไม่มีผมก็คงจะคนอื่นได้มั้ง ผมก็พูดอย่างนั้นแหละผมให้เหตุผล แล้วเขาก็ให้ผลเขาเหมือนกัน แต่กูขอคิวมึงแล้ว กลัวเลยปีที่แล้ว กลัวเลยแล้วก็ไปขอโทษขออะไรไปสวัสดีปีใหม่แล้วฮะเขาคงดูอยู่แหละตอนนี้ ก็เป็น อ่าผู้จัดนั่นแหละฮะก็กราบสวัสดีเลยเขาบอกเออถ้าจะไม่รับเรา เราก็รับอันใดอันหนึ่งไป แล้วก็อย่าให้ให้มันหายแล้วกันนะอู๊ดนะ มีอะไรก็ ก็ให้มันแปะแปะเอาไว้เผื่อเราจะได้ เอ่อ เหมือนกับอะไรอะประชาสัมพันธ์ของเราไปได้ในตัวมันจะง่ายขึ้น
ถือเป็นผลประโยชน์ได้ไหมคะ
อันแสนสาสมใจเลยทีเดียว แล้วก็อยากบอกเลยนะฮะ ใครที่งานยุ่งๆงานเยอะๆ อย่ารับซ้อนเยอะ มันมีปัญหาแน่นอน แล้วกองหนึ่งเวลาเขาออกบางกองนี่เป็นล้าน เราซื้อถ้าเกิดผิดคิวหรืออะไรกันหน่อยเดียวเนี่ยมันหาฉุกเฉินไม่ทันแน่นอน ขนาดนักแสดงที่จะสมทบเขายังต้องแคสมาเลย อะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ก็เลยเป็นประสบการณ์ที่ไม่ทำอีกแล้ว กลัวแล้วจ้า
ยังมีเล็งธุรกิจอะไรที่ยังแบบอยากจะทำอีกไหมอ่ะเพราะเรามาด้านนี้แล้ว
อยากทำอีกไหมฮะ
โอ้ว่าจะไม่บอกกันแล้วเนี่ย
อ่ะ
อา
ผมทำอยู่สามตัว อันนี้ผมแพลมให้ดูแล้วกันนะฮะ ตัวแรกผมทำกระทะ ตอนนี้ผมสั่งนำเข้าจากเมืองจีน เป็นกระทะเนื้อเดียวกับกระทะแบรนด์ดังเลย แต่ว่าราคาผมไม่ได้ราคาขนาดนั้น ผมจะเอาเป็นราคาที่คนไทยจับต้องได้ ที่คนไทยได้ใช้สอยประโยชน์ของมันอย่างสูงสุด นั่นก็คือกระทะผมตั้งชื่อว่ากระทะ Happy Grill ก็มาจากตัวเราที่สนุกสนานที่แรกจะใช้ Funny Grill มันจะมันจะเวอร์เกินก็จะใช้ Happy Grill แบบย่างสนุกที่ไปแบบกิจกรรมครอบครัวนะฮะก็มีขายราคาไม่แพงมากก็ฝากติดตามด้วยและอีกอันนึงก็จะเป็นเกี่ยวกับในร้านชาบูทั้งหมดเลย เป็นเครื่องหั่นผักหั่นพริกเครื่องคั้นน้ำมะนาวแล้วก็เป็นตู้แช่ตู้เย็นเป็นกล้องวงจรปิด อะไรเงี้ย
พี่พี่อูทำหลายอย่างนี่เอาเงินไปทำอะไรไหมคะเตรียมปลูกบ้านหรือ
<laughs> เอาไว้ใช้หนี้ <laughs> จริงๆแล้วผมให้ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้แฟนๆหลายๆสื่อหลายๆสำนักหลายๆช่องหรือตัวพี่ๆเองผมอยากให้ทำด้วยนะเพราะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันทั้งหมดเลยอย่างที่ผมทำทั้งหมดมันต้องใช้ในร้านผมทั้งหมดเลย มันต้องเริ่มจากใช้ในร้านเราใช้ในบ้านเราอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ อยากจะอยากจะ เก็บเงินไว้ให้ลูกไว้ให้คนที่เรา สร้างเขามาแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราคิดว่าจะสร้างอะไรนักหนาคำถามที่ผมโดนบ่อยที่สุดคือตายแล้วมึงเอาไปได้ไหมมึงเห็นไหมเนี่ยเขาตกเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวเนี่ยเขาเอาอะไรไปได้ไหม ไม่ได้ แต่ตอนที่เราไม่ตายเนี่ยเราไม่ได้ต้องจะตายอยู่ตลอดเวลา คนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อตายแล้วสิ่งที่เอาลูกอะไรล่ะครอบครัวพ่อแม่ เวลาที่ไปหาหมอทีเห็นแต่บ่นกันไปตั้งแต่ตีสี่กว่าจะเสร็จนู่นนี่นั่นถ้าคุณมีตังค์คุณไปเลยครับโรงพยาบาลเอกชนคุณเอาตังค์ให้เขาเลยเดี๋ยวเขาจะรักษาพ่อแม่คุณเอง ใช่ไหมฮะ อันนี้คือสิ่งที่ผมกลัวเพราะตอนที่ผมไม่มีตังค์เลยผมนอนป้ายรถเมล์หลายๆคนอาจจะรู้ประวัติผมบ้างนะผมนอนป้ายรถเมล์ผมไปหาเพื่อนที่รักกันชิบหายเลยแต่ ไม่ได้ให้การต้อนรับอย่างที่เราคิดว่าเรารักเขาเหมือนที่เขารักเรา ผมไปโรงพยาบาลผมป่วยไม่ได้ไปโรงพยาบาลแค่ผมจะไปขอยาพารากินเนี่ยเขามองตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่เขาก็ให้นะเขา เหมือนแบบไม่อยากให้อะไปยืนตรงนู้นแล้วก็ โยนทาพาราเป็นยี่ห้ออะไรผมจำไม่ได้แล้วแต่เป็นพาราดีกว่าปวดหัวมากนอนป้ายรถเมล์ตื่นขึ้นมามีอะไรที่มันลำบากเยอะถ้าเราไม่มีตังค์เนี่ย ความจนมันน่ากลัวนะคุณ
ก็เลยต้องทำ
ใช่ถ้าโรงเรียนเขาให้เรียนฟรีผมจะไม่ทำงานถ้าอาหารเดินไปกินข้างทางกินที่ไหนได้ได้ผมจะไม่ทำงานถ้าเรา เขาสร้างบ้านอยู่แล้วเราไปขออยู่ด้วยผมจะไม่ทำงาน ถ้าเดินไปที่ไหนแล้วไม่ต้องใช้เงินผมจะไม่ทำงาน ถ้าเกิดเราไม่ต้องใช้รถผมจะไม่ทำงานนี่เราต้องทำงานเราต้องกินต้องใช้ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เรา เรากำลังจะฉีกความที่ บ้านเราเป็นคนจนมาก แล้วเขาก็อยู่อย่างจน ลูกเอามาแต่งงานกันก็แบบนั้น แล้วผมได้มาร่วมสังคมได้มารู้จักกับพี่ๆได้มารู้จักกับคนทำธุรกิจมันเป็นโอกาสของเราแล้วที่เราจะไม่ได้อยู่ที่เดิม บางคนโทษโชคชะตาอย่าไปโทษครับ ไม่ต้องโทษคุณแลกมาด้วยชีวิตเลยยังไงคุณก็สำเร็จผมเราเป็นหนึ่งคำปรึกษาเลยถ้าคุณอยากรู้ว่าสำเร็จยังไง อย่างนี้นะฮะ
พูดเสร็จเสร็จรวมนิดนึงค่ะว่าลงทุนไปเท่าไหร่คะแบบ
ครับผม
กี่หลักครับพี่
เอ่อ
มีเจ็ดหลักแน่นอนครับ มีเจ็ดหลักแน่นอน อาจจะสิบกว่าด้วย ที่ทำเอาไว้แต่มันคือการลงทุนมันคือการลงทุนมันคือส่วนหนึ่งเป็นเครดิตซึ่งเครดิตเนี่ยเมื่อก่อนนี้ผมเป็นคนที่เสียเครดิตมาก ผ่อนรถไม่ตรงก็มี ตามยึดยึดเลยบนทางด่วนเป็นนักแสดงได้เลยนี่ผมไม่เคยเอ่ยที่ไหนมาก่อนนะเพราะผมกลัวผมอายเขา ขับขับอยู่ประกบเลยห้าคัน จอดครับจอดจอดจอดมาแบบโหมาเฟียเลยพี่ครับ ค้างงวดมาสิบเอ็ดงวดฮะ สิบเอ็ดงวดได้ยังไงผมจำได้ว่าแค่สาม ผมฝากเพื่อนซื้อ อันนี้อยากฝากเลยอย่าให้ใครก็แล้วแต่ซื้อแทนคุณที่เป็นชื่อคุณ ผมฝากเพื่อนซื้อผมจ่ายทุกงวดทุกงวดทุกงวดมีอยู่สามเดือนที่ผมไม่ได้จ่ายเขาบอกสิบเอ็ดงวดเขาตามมาแล้วตามมาตั้งแต่สามงวดแรก แต่เวลาที่เราไปถ่ายเราดันไปจอดแอบๆในร่มในอะไรเงี้ยเขาก็ตามไม่เจอแล้วไปต่างจังหวัด วันนั้นมาเขายังสงสารผมนะ เขามาส่งผมลงตรงสายตรงทางลงทางด่วน แล้วผมก็เคว้งเหมือนแบบ แต่ผมก็ขอเขาว่าพี่ไม่ต้องถ่ายรูปไม่ต้องอะไรนะผมขอเลยเพราะมันเป็นเรื่องที่เสียหายกับผมมาก ในช่วงปีแรกๆแล้วตั้งแต่นั้นมาผมไม่กล้าที่จะมีหนี้คืออ่ะหนี้ก้อนสุดท้ายกูโยนให้มึงเลยนะผมขาวสะอาดละพอเริ่มใหม่ บาทเดียวผมก็ไม่กล้าติดใครตอนนี้ และอย่างที่พี่ถามว่ามันใช้เงินกี่หลัก เงินผมอะส่วนหนึ่งแต่เงินที่เราไปกู้มาที่เป็นเครดิตอะอีกประมาณสามเอ่อสามถึงห้าส่วนเลย อะไรเงี้ยฮะ การลงทุนมีความเสี่ยง